สวัสดีครับผม มาวันนี้เรามาอ่านคำสอนจากพุทธโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เราจะมาอ่านในเล่มนี้นะครับ พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มปฐมธรรมนะครับผม ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกที่จะอ่านก็นี่นะครับ ไปหา
สีลัพพตปรามาส
วิทยุ
ความลูบคลำในสินพรต
พุทธวจนะโดยพระอาจารย์
ข้อประพฤติกายวาจา
คึกฤทธิ์โสติพโลนะครับมาฟัง
ในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่น
หรือถ้าไม่มีก็เปิดใน YouTube TikTok หรือว่า Facebook นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวันนี้เรามาอ่านหมวดธรรมที่ว่าด้วยเหตุความแตกสามัคคีและความแตกแยก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรัก ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นทิศที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินทางไปอย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึงในกรณีนี้ เราเชื่อแน่แก่ใจว่าเป็นเพราะภิกษุเหล่านั้นได้ละทิ้งสามอย่างเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรเล่า ที่เธอละทิ้งเสียแล้ว สามอย่างคือ 1. กามวิตก ความตึงในกาม 2. พยาปาทวิตก ความตรึกในทางมุ่งร้าย 3. อหิงสาวิตก ความตึงที่ก่อให้เกิดความลำบากทั้งแก่ตนและผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุทั้งหลายละทิ้งเสียแล้ว ก็ธรรมสามอย่างอย่างไรเล่าที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก สามอย่างคือ 1. เนกขัมมวิตก ความตึงในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม อัพยาปาทวิตก ความตึงในการไม่ทำความมุ่งร้าย 3. อวิหิงสาวิตก ความตึงในการไม่ทำตนและผู้อื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้และได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยกันด้วยสายตาแห่งความรัก อยู่ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินทางอย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึงในกรณีนี้ เราเชื่อแน่แก่ใจว่าเป็นเพราะภิกษุเหล่านั้นได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นเสียแล้ว พากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่างเหล่านี้แทน เรียบร้อยนะครับ จากเล่มปฐมธรรมครับผม สวัสดีครับ